สวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้ไปเจอรถกระบะ Mazda นะครับ Thunder ปี 93 นะครับ เป็นเครื่องดีเซลนะครับ เกียร์ธรรมดา แต่ไม่มี power นะครับ ก็เสียเขาตรงนี้แล้วก็สีสวยเขาช่วงล่างดีภายในพอใช้ได้นะครับ ใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับ รถคันนี้อยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับ ก็ กระบะนี้ก็จะมีตัว หลังคาให้นะครับ แล้วก็มีเบาะ ที่เป็นเบาะนั่งเหมือนแบบรถครอบครัวนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ดูแล้วน่าจะเป็นรถบ้านนะครับ สวยๆเลย สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับคันนี้นะครับเจ้าของขายเองนะ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากได้รถดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ แล้วก็จะไม่พลาดคลิปรถใหม่ดีๆแบบนี้นะ ใครสนใจอยากขายรถนะครับ ก็มาในกลุ่ม Facebook ใต้คลิปแล้วนะครับ ผมก็จะ ช่วยประกาศขายให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ